ใช้คำว่า wave นั่นเองนะคะ ในบทที่สี่นะคะเป็นเรื่องปรากฏการณ์ของคลื่นกลนะคะเราก็จะมาพูดถึงคลื่นกลกันนะคะทีนี้มาดูความหมายของคลื่นกลก่อนนะคะคลื่นกลนะคะก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่มันมีการรบกวนเนาะสิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นนะคะเช่นพวกตัวอนุภาคเนื้อสารต่างๆนะคะแล้วก็ส่งผลให้ มีการส่งต่อพลังงานนะคะเราจะเรียกการส่งต่อพลังงานนะคะว่าการถ่ายโอนพลังงานนะคะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ เกิดคลื่นนะคะก็จะต้องมีการถ่ายโอนพลังงานเกิดขึ้นนะคะ อ่ะหลังจากที่มีการถ่ายโอนพลังงานแล้วนะคะก็จะส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะลักษณะแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าคลื่นนะคะส่วนคลื่นกลนะคะก็ จะหมายถึงคลื่นที่ต้องมีตัวกลางในการส่งหรือถ่ายโอนพลังงานนะคะ ค่ะอันนี้คือลักษณะของการเกิดคลื่นกลนะคะการเกิดคลื่นกลเช่นอย่างยกตัวอย่างเช่นคลื่นน้ำนะคะคลื่นน้ำก็จะมีอนุภาคของน้ำนะคะเป็นตัวกลางในการทำให้เกิดคลื่นนะคะฉะนั้นนะคะตัวอย่างเช่นถ้ามีแหล่ง มีสิ่งรบกวนนะคะทำให้น้ำเนี่ยมันเกิดการขยับหรือมีการสั่นนะคะก็จะทำให้เกิดเป็นคลื่นนะคะออกมานะคะแล้วก็ลักษณะของ เอ่อตัวอนุภาคน้ำก็มีการถ่ายโอนพลังงานส่งต่อกันไปนะคะลักษณะของมันก็จะออกมาเป็นคลื่นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะการถ่ายโอนพลังงานของคลื่นนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่น คลื่นในสปริงนะคะก็มีการถ่ายโอนพลังงานนะคะจาก ตัวกลางที่มันเคลื่อนที่นะคะก็ มีการขยับนะคะลักษณะของการขยับของตัวกลางนะคะมันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับการเคลื่อนที่แบบสั่นนะคะซึ่งการเคลื่อนที่แบบสั่นก็คือการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมานะคะฉะนั้นตัวกลางของ คลื่นนะคะก็จะมีการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาซ้ำที่เดิมนะคะไม่ได้มีการเคลื่อนไปไหนเคลื่อนไม่ได้มีการเคลื่อนไปตามคลื่นนะคะยกตัวอย่างเช่นในรูปนี้นะคะ ในรูปนี้ลักษณะทิศทางของคลื่นนะคะก็คือเคลื่อนที่ไป ข้างหน้าแบบนี้นะคะอันนี้คือทิศของ ของคลื่นนะคะส่วนตัวกลางยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันแรกอย่างอัน ถ้าสังเกตอันแรกนะคะจะสังเกตว่าตัวกลางมันจะเคลื่อนที่ไปแล้วก็เคลื่อนที่กลับมานะคะซ้ำรอยเดิมลักษณะแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic Motion หรือ อ่า ในบทที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบสั่นนะคะ ก็คือการเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมาซ้ำรอยเดิมนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ พอเราพูดถึงคลื่นในสปริงนะคะ คลื่นในสปริงจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะคะ ถ้าเราทำการขยับขึ้นลงนะคะ คลื่นในสปริงจะมีหน้าตาของการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยที่อนุภาคนะคะจะเคลื่อนที่ขึ้นลงนะคะ กับอีกลักษณะหนึ่งคือการทำการอัดนะคะ อัดสปริงทำให้คลื่นเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ แต่ตัวอนุภาคนะคะจะเคลื่อนที่ กลับไปกลับมาในแนวขนานกันกับ ตัวตัวทิศทางของคลื่นนะคะ อันนี้คือลักษณะของคลื่นในสปริง ซึ่งก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของคลื่นกลนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ อ่า คลื่นในสปริงนะคะที่เราพูดถึงนะคะ ถ้า ในรูปข้างบนนะคะ ก็คือทำการขยับเคลื่อนขึ้นเคลื่อนที่ขึ้นลงนะคะ ก็จะทำให้คลื่นเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ โดยที่อนุภาคนะคะจะยังเคลื่อนที่ขึ้นลงแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ทิศทางของคลื่นเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ แล้วก็อนุภาค ของสปริงนะคะ เคลื่อนที่กลับไปกลับมา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งของคลื่นกลนะคะ ก็คือคลื่นในเส้นเชือกนะคะ คลื่นในเส้นเชือกถ้าเราทำการขยับนะคะ พบว่าคลื่นก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ ตัวอนุภาคเคลื่อนที่ขึ้นลงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของคลื่นน้ำนะคะ คลื่นน้ำที่เกิดขึ้นนะคะ ลักษณะของคลื่นน้ำนะคะ ก็คือคลื่นเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ ส่วนตัวอนุภาคนะคะ ก็จะมีลักษณะของการเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ขึ้นลงแบบวงกลมนั่นเองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของคลื่นน้ำนะคะ คลื่นน้ำเป็นคลื่นกลเหมือนกัน อัน ตัวกลางของคลื่นน้ำก็คืออนุภาคของน้ำนะคะ เคลื่อนที่เป็นวงวนลูปนะคะ ฉะนั้นคลื่นน้ำนะคะ เราสามารถบอกได้ว่า อ่า มันเคลื่อนที่ได้ทั้งขึ้นลงแล้วก็ไปกลับนั่นเองนะคะ เป็น อ่า เราจะเรียกว่า orbital part of water molecule นะคะ อ่ะ ทีนี้เรื่องต่อไปนะคะ มาดูส่วนประกอบของคลื่นกันนะคะ ส่วนประกอบของคลื่นนะคะ เราจะพูดถึงในแง่ของการ การเขียนการกระจัดนะคะ ของอนุภาคของ ของตัวกลางของคลื่นกลนะคะ ซึ่งพอเราเอามาเขียนกราฟแล้วนะคะ พบว่าการกระจัดของนะ อ่า การกระจัดของ ของคลื่นนะคะ ของอนุภาคของคลื่นเนี่ย เคลื่อนที่ได้ในลักษณะของการแบบกลับไปกลับมา ฉะนั้นการเคลื่อนที่นี้นะคะ ก็จะไปตรงกับกราฟที่มีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเราจะเรียกกราฟนี้ว่ากราฟรูปไซน์นะคะ ฉะนั้นเราจะทดแทนองค์ประกอบของคลื่นด้วยกราฟรูปไซน์นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเรามาดูองค์ประกอบของคลื่นกันนะคะ ทีนี้องค์ประกอบของคลื่นนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักกับคำว่าเฟสของคลื่นก่อนนะคะคำว่าเฟสคืออะไรนะคะคำว่าเฟสตัวนี้ก็คือตำแหน่งบนคลื่นนั่นเองนะคะ เป็นการระบุว่าตรงไหนคือตำแหน่งอะไรที่อยู่บนคลื่นนะคะ ฉะนั้นถ้าเรากลับไปดูที่กราฟรูปไซน์อ่ะถ้าอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้ว่ามันมีการระบุตำแหน่งบนคลื่นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราทำการระบุ นะคะตำแหน่งโดยเราจะใช้มุมแทนการระบุตำแหน่ง นะคะดังนั้นเราจะพบว่าถ้าเราใช้รูปวงกลมนะคะ รูปวงกลมเนี่ย จะมีมุมทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศานะคะฉะนั้นมันก็เหมือนการครบหนึ่งรอบลูกคลื่นพอดี นั่นหมายความว่าเราสามารถกำหนดได้ว่าหนึ่งลูกคลื่นของของคลื่นนะคะ ก็ จะมีตำแหน่งบนคลื่นต่างๆตามมุมของวงกลมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันแรกตรงนี้นะคะ วงกลมตรงนี้ให้เราเริ่มที่ศูนย์องศา นั่นแปลว่ามันก็มาตรงกับคลื่นตรงนี้ที่ศูนย์องศาพอดีนะคะ หรือพอมันเคลื่อนที่มาจนถึงตรงนี้ นะคะ ตรงนี้คือ เก้าสิบ องศา ฉะนั้นคลื่นของเราตรงนี้ก็คือ เก้าสิบ องศา นะคะ พอเคลื่อนที่มาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ฉะนั้นมันตรงกับคลื่นตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะ และถ้ามันเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้นะคะ มันคือ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ฉะนั้นมันตรงกับคลื่นก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา จนครบที่เดิมนะคะ ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศา ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ ถ้าใช้หน่วยองศานะคะ ก็จะได้ว่าตรงนี้คือ ศูนย์ องศา เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สองร้อยเจ็ดสิบ องศา และ สามร้อยหกสิบ องศา ครบจำนวน หนึ่ง วงนะคะ เราจะเรียกว่า ตัว เราจะเรียกว่าตั้งแต่เริ่มมาจนถึงจบสุดท้ายตรงนี้นะคะ ครบ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย เราจะเรียกว่า หนึ่ง ลูกคลื่น เราจะเรียกมันว่า หนึ่ง ลูกคลื่นนะคะ ฉะนั้นถ้าในหน่วยองศานะคะ จะได้ตัวเลขตามนี้ แต่ถ้าเป็นหน่วยเรเดียนนะคะ เราจะได้ว่าเริ่มที่ ศูนย์ เรเดียน นะคะ ถัดมาก็คือพายส่วนสอง เรเดียน ถัดมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนี้ก็คือ พายเรเดียน นะคะ ถัดมาที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาก็คือ สาม พายส่วนสอง เรเดียนนะคะ และสุดท้ายที่ สามร้อยหกสิบ องศาก็คือ สอง พายเรเดียน ก็คือครบ หนึ่ง วงกลมพอดีนะคะ อ่า เฟสใช้ ใช้หน่วยได้ทั้งคู่นะคะ ได้ทั้งองศาแล้วก็เรเดียน นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อ่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นกอไก่ จุดกอไก่ ปกติถ้าเราจะเรียกจุดกอไก่ อ่า คนอื่นจะไม่ทราบนะคะ เราจะรู้ด้วยตัวเอง อ่ะ ก็เรากำหนดเอง แต่ถ้าเราใช้เฟสในการกำหนดนะคะ เฟสก็คือการบอกตำแหน่งบนคลื่นนั่นเองนะคะ ตำแหน่ง บนคลื่นอ่ะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ด้วยมุมของวงกลม นะคะใช้วิธีการบอกด้วยมุมของ วงกลม นะคะฉะนั้นเราจะได้ว่าจุดกอไก่คือศูนย์นะคะศูนย์องศาหรือศูนย์เรเดียนจุดขอไข่นะคะคือพายส่วนสองเรเดียนนะคะหรือว่าเก้าสิบองศานั่นเองจุดคอควายนะคะคือพายเรเดียนหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจุดงองูนะคะคือสามพายส่วนสองเรเดียนหรือสองร้อยเจ็ดสิบองศาและจุดจอจานนะคะครบรอบพอดีคือสองพายเรเดียนหรือ สามร้อยหกสิบองศา และถัดมาเราสามารถไล่ต่อไปได้เลยนะคะไล่ต่อไปได้เลยบวกไปอีกเก้าสิบองศาบวกไปอีกเก้าสิบองศาเรื่อยๆได้เลยหรือเราจะเริ่มที่หนึ่งลูกคลื่นใหม่ก็ได้นะคะดังนั้นในรูปนี้นะคะพอมันครบแล้วหนึ่งวงฉะนั้นหนึ่งวงหนึ่งวงกลมคือสามร้อยหกสิบองศามันคือหนึ่งลูกคลื่นฉะนั้นตรงนี้คือ จำนวนหนึ่งลูกคลื่นนะคะถัดมาถ้าเรานับเพิ่มอีก นะคะเป็นอีกหนึ่งวงเราก็จะได้อีกหนึ่งลูกคลื่น ฉะนั้นวิธีการนับ ลูกคลื่นนะคะเราจากรูปนี้นะคะเราจะนับได้ทั้งหมดสองลูกคลื่นด้วยกัน นะคะฉะนั้นเราจะได้ ลูกคลื่นนี้สองลูกคลื่นนะคะจากรูป เนี่ยฉะนั้นหนึ่งลูกคลื่นนะคะก็คือนับจาก ศูนย์มาจนถึงสามร้อยหกสิบองศา นะคะหน้าตาของมันเป็นแบบนี้ อ่ะทีนี้นะคะมาดูองค์ประกอบของคลื่นนะคะถ้าดูจากกราฟรูปไซน์เนาะอันแรกนะคะคำว่าระดับปกติคืออะไรคำว่าระดับปกติก็คือการกำหนดให้เป็นระดับที่อยู่กึ่งกลางของคลื่นนะคะซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับกราฟรูปไซน์ก็คือมันก็คือแกน x ของกราฟรูปไซน์นั่นเองนะคะอยู่อ่าแกน x นะคะ ถัดมานะคะคำว่าสันคลื่นสันคลื่นหมายถึงตำแหน่งสูงสุดของคลื่นเหนือระดับปกติ นะคะฉะนั้นจุดสูงสุดของคลื่นอยู่ด้านบนนะคะตามลูกศรที่ชี้เลยนะคะเราเรียกว่าสันคลื่น ถัดมานะคะท้องคลื่นนะคะท้องคลื่นคือตำแหน่งต่ำสุดของคลื่นใต้ระดับปกตินะคะอยู่ใต้สุดที่ลูกศรชี้นะคะอันนี้เรียกว่าท้องคลื่น ถัดมานะคะความยาวคลื่นนะคะะความยาวคลื่นหมายถึงความยาวหนึ่งลูกคลื่นเป็นระยะทางที่วัดจากจุดสองจุดที่สั้นที่สุดบนคลื่นที่มีเฟสตรงกัน และมีหน่วยเป็นเมตรแสดงว่าความยาวคลื่นมันคือระยะทางนะคะความยาวคลื่นสัญลักษณ์คือหน้าตาแบบนี้นะคะเราจะเรียกสัญลักษณ์ตัวนี้ว่าแลมดา นะคะ ทีนี้วิธีการหาความยาวคลื่นทำอย่างไรนะคะ ก็ทำได้ สาม วิธีด้วยกัน หนึ่ง นะคะ วัดจำนวน หนึ่ง ลูกคลื่น วัดตั้งแต่จุดนี้ไล่มาจนถึงจุดนี้นะคะ ครบตัวนี้นะคะ อันนี้คือความยาว หนึ่ง แลมดา หรือ หนึ่ง ลูกคลื่น หรือ หนึ่ง ความยาวคลื่นนะคะ วิธีที่สองนะคะ วัดจากสันคลื่นหนึ่งถึงสันคลื่นถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการบ่งบอกความยาวคลื่นได้เช่นกัน ซึ่งมีค่าเท่ากันนะคะ ถัดมาวิธีที่สาม วัดจากท้องคลื่นหนึ่งถึงท้องคลื่นอีกอันหนึ่งถัดกันนะคะ อันนี้ก็คือการวัดความยาวคลื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ ทำได้ทั้งสามวิธีเลยนะคะ อ่ะ ถัดมานะคะ อ่า เราจะพูดถึง amplitude นะคะ amplitude หรือตัว A นะคะ มันคือการกระจัดสูงสุดของการสั่นของอนุภาค การสั่นของอนุภาคในที่นี้นะคะ เราให้อยู่บนแกน y นะคะ มันคือการจัดบนแกน y ดังนั้น amplitude นะคะ เราก็จะวัดจากเส้นปกติ ระดับปกติ หรือแกน x นะคะ ขึ้นไปถึงสันคลื่น หรือระดับปกตินะคะ ลงมาถึงท้องคลื่นนะคะ วัดแบบนี้นะคะ อันนี้คือ amplitude เนาะ หรือจะวัดจากระดับปกติลงมาถึงท้องคลื่นนะคะ ซึ่งมันจะต้องมีค่าเท่ากันนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic ฉะนั้นการกระจัดสูงสุดหรือ amplitude ของเราจะต้องมีค่าคงที่นะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ อ่ะ ทั้งหมดรวมทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเรียกส่วนประกอบของคลื่นนะคะ นอกจากเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมีคำศัพท์อีกสองคำนะคะ ก็คือคำว่าความถี่และคาบ อ่ะ เรามาดูคำว่าความถี่ก่อนนะคะ ความถี่หรือ frequency นะคะ สัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือตัว F นะคะ ซึ่งมันหมายถึงจำนวนลูกคลื่นที่เคลื่อนที่ผ่านจุดใดๆในหนึ่งหน่วยเวลา ซึ่งหนึ่งหน่วยเวลาในที่นี้เราก็คิดหนึ่งวินาทีนั่นเองนะคะ ฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างในรูปนะคะ เราก็มาดูว่ามันมีจำนวนลูกคลื่นทั้งหมดกี่ลูกคลื่นนะคะ โดยเขาบอกมาว่าลูกคลื่นนี้ใช้เวลาไปทั้งหมดหนึ่งวินาที แสดงว่าเราสามารถหาความถี่ F ได้นะคะ ฉะนั้นมีทั้งหมดกี่ลูกคลื่นก็นับนะคะ อันนี้หนึ่งนะคะ อันนี้สอง และอันนี้อีกครึ่งลูกคลื่น ฉะนั้นมันมีทั้งหมด สองจุดห้า ลูกคลื่นนะคะ มันคือ สองจุดห้า ลูกคลื่นใน หนึ่ง วินาที ดังนั้นความถี่จึงมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า นะคะ มีหน่วยเป็น วินาทียกกำลังลบหนึ่งนะคะ หรือหน่วยของความถี่ก็คือหน่วยเฮิรตซ์ได้นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ คำว่าคาบของการเคลื่อนที่ คาบหรือ period สัญลักษณ์ที่เราใช้คือตัว T นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของเวลาเนาะ ฉะนั้นเราใช้ตัว T นะคะ แต่ T ที่เป็น T ใหญ่ และมันหมายถึงเวลาที่คลื่น หนึ่งคลื่นเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านจุดใดๆนะคะ นั่นหมายความว่ามันคือเวลาต่อหนึ่งลูกคลื่น นั่นยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีหนึ่งลูกคลื่นนะคะ ใช้เวลาขอใช้เวลาไปทั้งหมด สี่ วินาทีนะคะ หนึ่งลูกคลื่นนี้ใช้เวลาไปทั้งหมด สี่ วินาที แปลว่าคาบของคลื่นนี้มีค่าเท่ากับ สี่ วินาทีนะคะ ฉะนั้นคาบมีหน่วยเป็นเวลาใช้เวลาได้เลย ดังนั้นนะคะ ถ้าเราสังเกตว่าความถี่กับคาบนะ ความถี่มีหน่วยเป็นวินาทียกกำลังลบหนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ส่วนวินาทีเนาะ หรือและคาบนะคะ มีหน่วยเป็นวินาทีนะคะ นั่นหมายความว่า สอง อันมันจะเป็นส่วนกลับกันนะคะ แปลว่าถ้าเราจะหาความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับความถี่นะคะ เราสามารถหาได้ว่าคาบมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน f หรือ หนึ่ง ส่วนความถี่ หรือความถี่ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน t หรือ หนึ่ง ส่วนคาบนั่นเองนะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่หาได้นะคะ ถ้าเราทราบคาบเราสามารถหาความถี่ได้ ถ้าเราทราบความถี่เราก็สามารถหาคาบได้นั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจนะคะ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดของตัวเองได้เลยนะคะ ค่ะ มาดูอันแรกนะคะ การกระจัด ใน ใน ในรูปนะคะ เป็นกราฟระหว่างการกระจัดกับระยะทางนะคะ เป็นกราฟรูปไซน์เนาะ มีตัวเลขบอกอยู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงเลขแปดนะคะ อ่ะ เรามาดูคำถามกัน คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าจากรูปคลื่นขบวนนี้มีคลื่นกี่ลูกคลื่น อ่ะ โอเค ฉะนั้นกลับมานับนะคะ หนึ่งลูกคลื่นก็คือครบ สามร้อยหกสิบ องศา พอดี หนึ่ง นะคะ และอีกหนึ่งรวมกันเป็นสองลูกคลื่นนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลย สอง ลูกคลื่น ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองถามว่าถ้าคลื่นขบวนนี้เคลื่อนที่ได้ตามรูปโดยใช้เวลาเท่ากับหนึ่งวินาที คลื่นนี้จะมีความถี่เท่าใด F นะคะ หา F ความถี่เท่าใด นิยามของความถี่อ่ะกลับไปดู นิยามของความถี่คือจำนวนลูกคลื่นในหนึ่งวินาทีนะคะ ถามมันคือจำนวนลูกคลื่นต่อหนึ่งวินาที แปลว่าถ้าเขาบอกมาว่าใช้เวลาเท่ากับหนึ่งวินาที เรามีอยู่ทั้งหมดสองลูกคลื่น แปลว่าความถี่ก็คือมีค่าเท่ากับสองลูกคลื่นนะคะ ต่อหนึ่งวินาทีเนาะ เพราะเขาบอกเวลามาให้นะคะ นั่นหมายความว่าความถี่มีค่าเท่ากับสองเฮิรตซ์นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่สามถามว่าคาบในการเคลื่อนที่ของคลื่นขบวนนี้มีค่าเท่าใดนะคะ คาบก็คือตัว t เนาะ ซึ่งเราหาได้จากส่วนกลับของความถี่ก็คือหนึ่งส่วน f ฉะนั้นมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ หรือ ศูนย์จุดห้า หน่วยของคาบคือเวลาหน่วยเดียวกันคือวินาทีนะคะ ตอบได้เลย นะคะ ก็ขอให้นักเรียนจด เนื้อหานะคะ แล้วก็ แบบฝึกหัดนี้ลงไปในสมุดด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ